สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดี ปานสกุล โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 บทอ่านออกเสียงร้อยแก้ว บทอ่านที่ 1 พระราชประวัติ เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอประสูติได้ 4 วัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้มีพระราชหัตถเลขาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงขนานพระนามสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพระองค์ใหญ่ แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งปรากฏโดยพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศร สันตติวงศ์ เทเวศวรธำรงสุบริบาล อภิคุณูปการ มหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูร กิตติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน บรมขัตติยราชกุมาร ทรงอธิบายว่า เป็นพระมงคลนามตามพระราชตระกูล คือได้เชิญพระนามฉายาในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งปรากฏในขณะทรงพระผนวชว่าวชิรญาณะ ผนวกกับอลงกรณ์ จากพระนามจุฬาลงกรณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ฝ่ายวิชาการสถาพรบุ๊ก พระราชพิธีบรมราชาภิเษก บทอ่านที่ 2 ความเป็นมาของพระบรมราชาภิเษก พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นราชประเพณีคู่สังคมไทยมายาวนาน โดยได้รับอิทธิพลจากคติอินเดีย มีหลักฐานปรากฏตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในศิลาจารึกหลักที่ 2 หรือจารึกวัดศรีชุม แต่ลักษณะการพระราชพิธีแต่เดิม มีแบบแผนรายละเอียดเป็นอย่างไร ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แม้แต่การเรียกชื่อพิธีก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละสมัย ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อพุทธศักราช 2326 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้ข้าราชการผู้รู้ครั้งกรุงเก่า มีเจ้าพระยาเพชรพิชัยเป็นประธาน ปรึกษาหารือกับสมเด็จพระสังฆราช และพระราชาคณะผู้ใหญ่ ทำการสอบสวนร่วมกันตรวจสอบตำราว่าด้วยการราชาภิเษกในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร แล้วแต่งเรียบเรียงขึ้นไว้เป็นตำรา เรียกว่า ตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง เป็นตำราที่เกี่ยวกับการราชาภิเษกที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบหลักฐานในประเทศไทย และโปรดให้สร้างเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก แบบแผนการราชาภิเษกดังกล่าว ได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างสืบมาจนปัจจุบัน ฝ่ายวิชาการสถาพรบุ๊ก พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ชุดทศมินราชามหาวชิราลงกรณ์